สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้หากิน น้ำทงหน้าแล้วเนาะ ทงหน้าแหละค่ะ แต่ว่ามาเก็บผักหวานค่ะพี่น้อง ผักหวาน
ผักหวานทง
หน้า <laughs> ผักหวานหน้าเนาะว่าผักหวานปลาได้นี่ หน้าเพิ่นปลูกไว้ค่ะเพิ่นว่าให้ไปเก็บมาแกงค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เลยมาเบิ่งอู้ยอดกำลังอวบๆงามๆเลยค่ะ ผักหวานหน้าหรือว่าผักหวานบ้านเนาะ
พอดี
ปลูกนำบ้านค่ะ ก็เลยเป็นผักหวานบ้าน
ผักหวานทง
ผักหวานทง <laughs> ไปแกงค่ะ หาไข่มดแดงเนาะสิมีบ่เนาะไข่มดแดงก็ได้ แกงผักหวาน
ยอดกำลังงามๆแม่เนาะนี่เนาะเออ
มันกำลังอวบๆฝนมาถูกเพิ่นค่ะสักสองรอบนี่แหละค่ะมาปงหยอดงามๆเลย บ่สูงนำเนาะ
แฮ่งเด็ด แฮ่งโป่งเลยนี่ก็ได้นี่
อืม
ผักหวานคันบ่เด็ดก็สิบ่โป่ง
อยู่เหนือก็ผักหวานป่าหลายค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ บ่ได้อยู่เหนือเนาะถ้าอยู่เหนือก็สิได้ชมคลิปเก็บผักหวานป่าล่ะค่ะพี่น้องซันนี่ก็สิพาพี่พาน้องไปเลาะป่าเก็บผักหวานเนาะค่ะ
อืม
อันนี้ช่วงนี้อยู่อีสานอยู่จ้ะ
อยู่บ้านก็มีต้นหนึ่งผักหวานป่า
<laughs> หน้าบ้านเนาะ อันนั้นผักหวานป่าของแท้เลยเนาะ
ของแท้
เอามาปลูกอยู่บ้าน ยอดเพิ่นสิ น้อยกว่านี้เนาะก็เป็นสีเขียวอ่อนๆจ้ะ
สีจะบ่แบบนี้
ยอดนะ ปงใหม่ค่ะพี่น้อง สวยๆงามๆเลยค่ะ มีอยู่สี่ต้นค่ะแต่ว่าอู้ยอด ใหญ่แฮง
โอ้ลมดีเนาะ
ลมวีวีค่ะมื้อนี้หนาว
หน้าร้อนกลายเป็นหน้าหนาวเลย
บ่มีแดดค่ะแดดบ่ทันได้ออกอยู่ ลมปานหน้าหนาวใหม่เนาะ สิสิ้นกุมภาล่ะค่ะ โอ้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยรักษาสุขภาพนำเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ทุกคนจ้ะ เดี๋ยวจะได้ชม คลิปแกงผักหวานนะคะ หยอดสวยๆเลย โอ้ ต้นก็บ่สูงแฮงค่ะ พอดีพอดี ยังเก็บยังปงดอกค่ะผักแนวนี้
โอ
อืม้
เอาจั่งซั้นเลยนะ
อืม อืมนี่อย่างเงี้ยหยอดเพิ่น อวบๆจ้ะ ไปเอารถมา
เอามาใช้
ค่ะ นี่ค่ะ หวานหยอดอวบๆงามๆค่ะพี่น้อง ใส่ไว้หน้ารถก่อนค่ะลืมถุง <laughs> ยอดอวบๆเลยจ้ะตรงนี้ งามค่ะ โอ้ ค่ะของป่านี่จะหอมเนาะจะมีกลิ่นหอมแล้วก็รสหวานค่ะ จะอร่อยกว่าของบ้าน
ชิมเบิ่งไว้นี่ แซ่บคือกันบ่
<laughs> เดี๋ยวแกงก็ได้ซิม โอ้ต้นเดียวกับพ่อแกงแล้วค่ะ หลังบ้าน อันดับแรกเราก็จะมาใส่ผักหวานก่อนค่ะพี่น้องเราก็จะเอา หยอดกับใบเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าล่ำ ข้างล่างแก่ๆค่ะเพิ่นก็สิแข็งเนาะจ้ะ ใส่เอาแต่หยอด กับใบอ่อนค่ะ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดงค่ะพี่น้องวันนี้ อันนี้เครื่องปรุง ของเฮาค่ะพริกหอมกระเทียมเกลือตะไคร้เนาะค่ะเฮาก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็สิใส่ไปเลยค่ะเครื่องแกง รอให้เดือดอีกสักพักค่ะ
กินกินจะบ่ เออเดือดแห้ง
น้ำเดือดแล้วค่ะ
อ๋อหอมหอมหอม
<laughs> เอาพี่น้อง
ผักกุหลาบ
ผักหวาน เก็บยามมื้อเช้าเด้อค่ะเก็บเช้าแกงแลงเนาะจ้ะ <laughs> ค่ะหาไข่มดแดงอยู่ค่ะ แถวนี้บ่ทันได้ไข่ค่ะแถวนี้ไปซื้อของถมมาแล้วจ้ะ ใส่ผักหวานลงก่อนจ้ะ รสค่ะพี่น้อง ผงนัวจ้ะ น้ำปลาร้าเนาะที่สำคัญเลยขาดบ่ได้เลยค่ะ อืม น้ำปลาร้านัวนัว
เอาละ
อืม
ก็เป็นกินเก่าละแม่ อ่า
ไข่มดแดงเข้าค่ะพี่น้อง ลงไปเลยจ้ะ อืมหอมผักหวานค่ะ
ต้มไม่โดนบ่ได้นะ
อืมจักหน่อยกับซุปสุดท้ายของเฮาค่ะ ผักอีตูหรือแมงลักหอมๆจ้ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ข้าวเสด็จกินกับค่ำกับมืดเลยค่ะ แกงผักหวานค่ะ
เอาหวานทง นะ
ผักหวานนะ แกงมดแดง คือเงียบนะ
มันไปแซ่บเด้
บ่หอมคือผักหวานปลาค่ะผักหวานปลาเนี่ยสิหอมจะหวานกว่านี้เนาะ
อืม
กับพ่อกินด้วยค่ะ ไงกะขอขอบคุณค่ะพี่น้องทุกๆการรับชมเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สามีบาลนน้ำค่ะอิสานพาลุยลุยทุกหมายจ้ะ พอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สามีกับศิลาพี่และน้องไปก่อนละจ้า
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครั
ะ
ะ
บ